ขาโผล่มาแล้วจ้ะ
เอาขากล้องมาตั้งอยู่ทั้งพี่ นั่งประตูมันจังไดดากมันก็ต้องมาพี่อยู่แล้ว
อ
เพราะคอยื
ดเบ่งลูกเบ่ง ถ้าบ่ออกง่ายพ่อก็ต้องได้ซอยดึงออกนะจ๊ะ ถ้าบ่ออกง่ายเราก็จะจูงเขาซองนี่เนาะค่ะ จูงเขาซองให้ขาเขาออกมาจักประมาณหนึ่งก่อน เราจะบ่ปล่อยให้เขาคลอดเองจน จนลูกออกมาข้างนอกเนาะ เราต้องซอยเขา
มันออกไปเรื่อยอยู่วะนี่
ฮะ
มันออกยาวเรื่อยอยู่บ่
อืม ออกยาวเรื่อยอยู่ เดี๋ยวให้มันลุกขึ้นเองก่อน ยันฟ้าวไปอันนี้มัน มันบ่ทันเบ่ง มันเซาเบ่งแหละ มัน มันยังบ่ทันโผล่หลายเดะ ขามันน่ะ ยังโผล่บ่ทันหลาย มาเบิ่งทางพี่ก็ได้ตัวจะอ้อมมาเบิ่งทางพี่ แต่ว่าก็ถือว่าเร็วอยู่เนาะ เจ็บท้องบ่ทันครึ่งชั่วโมงซ้ำ ถือว่าเขาเบ่งเร็วอยู่ ยุงก็เข้ามา เขาเจ็บท้องกระวนกระ อ้าว ติงดุกดิกดุกดิกละ
นี่เติบเล็บใหญ่
อืม ใหญ่อยู่ เขาเจ็บท้องบ่ บ่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ เขาก็ถุงน้ำคร่ำก็ออกมา ถือว่าเร็วอยู่ อ่ะเบ่งลูกเบ่ง อืด เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเบ่งให้ขาโผล่มาจักหน่อยก่อนเนาะ เราจั่งสิเอาเขาซอง เพื่อทำการซอยทำคลอดเขา มันก็ต้อง เจ็บมาเป็นช่วงเป็นช่วงคือคนแหละ พ่อบ้านกำลัง เราก็ต้องปูฟางจั่งซี้เนาะจ้ะ ลูกเขาคลอดออกมามันจะได้บ่ต้อง อั่น ไปคลุกกับฝุ่นเนาะ ปูฟาง ทุกโตทุกโตเราก็เฮ็ดแบบนี้จ้ะ แม่นพ่อบ้านเพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ อันนี้เราจะเป็น เป็น เป็น เป็นซองไว้เนาะ เฮ็ดเป็นห้องไว้ เวลาเขาคลอดออกมาก็ กรรมพันธุ์เขา นมเขามันใหญ่เนาะจ้ะ เราก็ต้องทำการรีดนมให้ลูกเขาได้กิน ถ้าซั้นถ้าปล่อยให้ลูกเขากินเองคลอดใหม่ใหม่กินบ่ได้แน่นอนจ้ะ ลูกเขาก็จะบ่มี มีแรง เราจะช่วยเขาอยู่ประมาณเต็มที่บ่เกินอาทิตย์หนึ่งจ้ะ แล้วเขาก็จะกินนมเองได้
อืมอืม เห็นไหมลุกขึ้นเฮ็ด
ลุกขึ้นก่อนลุก ลุกขึ้นก่อน ให้เบ่งก่อน มาพี่ลูกมา